สวัสดีนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กบลุยเดี่ยวนะครับ ไม่ได้ไปทำงานครับวันนี้หาผลงานปลากระสูบครับ ตอนนี้อยู่ที่มวกเหล็กครับ ชุดในวันนี้ก็ยังเป็นชุดคัน4ท่อนครับเวท 2.6 ปอนด์ครับ ลอกเป็นลอก ไดว่าลูเวียสครับ เบอร์ 2,000 นะครับ สาย PE 0.8 นะครับ ช็อคหน้า N 12 ปอนด์นะครับ ยังใช้เป็นเหยื่อ micro spoon ครับ 2.5 กรัม ตรงนั้นก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ แม่น้ำป่าสัก อ๋อ ปล่อยน้ำอะครับ น้ำเยอะกว่าเมื่อวาน ผมก็งงว่าทำไมน้ำเยอะจัง <coughs> นกอะไรครับ นกกระจาบปะ
ค้างคาว
ค้างคาว
เอาไปไก่
อ๋อ ห้อยหัวอยู่นั่น
ดำๆนั่น
อ๋อ หมายแรกก็เป็นหมายสุดท้ายของคลิปที่แล้ว วันนี้ก็จะมาลองก่อนเลยโอ้แดดร้อนนะครับ จัดเลย วันนี้มา2คน เป็นหมาย สุดท้ายของคลิปที่แล้วนะครับเดี๋ยวมาลองกันเลย ก็เซตเบรกให้หลวมๆหน่อยครับ ตีตามมุมอาบน้ำครับ โดนตรงไงนะเป๊ะ ยังเลยเหรอ่ะ ไปเดินไปเรื่อยๆ ตรงนี้ ตอนเย็นหมายไอ้คลิปที่แล้วกัดดีครับ มาวันนี้ตอนเช้ามันไม่ค่อยกัดครับ ผมคิดว่ามันน่าจะร้อนนะครับ ไม่กัดเลยครับ ต้องไปหาแบบหมายแบบร่มๆมา เดี๋ยวมาลองนี้ดู ผมก็ยังไม่เคยมาแล้วตรงนี้มันเป็นสะพานนะครับ ลงได้ครับเป็นทางลง นะครับหมายก็จะอยู่ข้างล่าง ตรงนี้ก็จะล่มหน่อยครับผมว่าน่าจะล่มนะ ว้าวสวยครับ โอ้น้ำแรงครับวันนี้ โอ้น้ำเยอะด้วย น้ำมันแรงขึ้นครับมันก็มีพวกสาหร่ายอะไรลงมาเต็มเลย น้ำมันน่าจะเพิ่งมา
ครับ ก็เหมือน
ดูดิมันสาหร่ายมันยังไม่ไปไม่หมดเลยอะ
อ่า
น้ำแรงครับวันนี้ไม่รู้ว่าข้างบนมันเป็นยังไงบ้างครับ ตอนนั้นมามันยังเป็นแก่งหินอยู่เลย นี้เป็นอย่างนี้ไปแล้วน้ำแรงครับ แล้วดูครับเศษ สาหร่ายมาเต็มเลยครับแต่ว่าตีเหยื่อไปปุ๊บเดี๋ยวมันก็ติดสาหร่ายครับ หมายใหม่ครับ อันนี้ก็มาด้านบนแล้วครับตอนแรกนึกว่าข้างล่างปล่อยน้ำนึกว่าข้างบนน้ำแรงนะ เนี่ย น้ำก็ลดลงตอนนี้ยังไม่ได้สักตัวเลยครับสำหรับผม มันน่าจะทรงเดียวกับข้างล่างแน่นะเป้ ต้องรอแบบเย็นๆน่ะ ทรงเนี่ยต้องตอนเย็นอย่างเดียวเลย มันไม่ใช่ไม่มีหรอกนะมันมีอ่ะแต่ว่ามันน่าจะหลบอ่ะ มันร้อนมันถ้าจะเอาตัวต้องเป็นหมายพวกที่มีต้นไม้ปกคลุม มีร่มไม้เยอะอย่างลูกเสือ อันนั้นน่าจะมีตัว มันน่าจะสบายมันอ่ะ ปลามันน่าจะสบายมันอยู่ตรงนั้นอ่ะ ไอ้ตรงนี้โอ้โหคนยังไม่อยากจะอยู่เลยคนยังแย่เลยปลาก็ไม่ไหวเหมือนกันแหละดูแล้วนี่มาเปลี่ยนหมายครับ อันนี้ ค่ายลูกเสือครับเราใช้เป็นเหยื่อเดิมครับไมโครสปูน แต่ตรงนี้มันมีตัวเล็กๆอยู่นะ ลองดู ปลามันอยู่ลึกครับผมปล่อยจมลึกกัดเลย โดนแล้วครับ ไหนแล้วเนี่ย อุ้ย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 เข้าไปใต้ต้นไม้ครับ
ไปมีไฟ
โอ้โห
จ้า
โอ้โห โอ้โหสู้สู้ สู้สู้กับไซบอส สู้กับไซบอสเลย ไปงู้นนะครับ ตัวแรกโอ้โหมันจะเข้าหินแล้ว มานี่มานี่มานี่ อันนี้ไซเลขาครับ ไซเลขา ไซเลขานี่ครับ ไซตึงๆ แต่ไม่ใหญ่ครับ รอดแล้วไซ ตัวแรกมาแล้วครับ มาเหยื่อ Micro Spoon ตัวแรกครับ วันนี้ ปล่อยครับ ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย ตรงนี้มันจะเป็นหมายแบบมี ต้นไม้อะไรเงี้ยมันจะหลบอยู่ใต้ต้นไม้นี่ครับ เดี๋ยวลองดูใหม่นะครับเหยื่อก็ยังเป็นเหยื่อเดิมครับ Micro Spoon ครับสีเงิน 2.5 กรัม ลองดูใหม่ครับตรงนี้ล่มๆเลย ตรงนี้เห็นมันมีหลายตัวขึ้นมากัดอยู่นะ ปล่อยจมลึกๆเลยครับแล้วค่อยลากเข้ามาครับ ลากเข้ามาปั่นหยุดปั่นหยุดเดี๋ยวเดินลงไปเรื่อยๆครับยังมีอีกหลายแก่งครับ อากาศเหมือนฝนจะตกนะครับ ลองนี้ดูครับ ลองไปทีละแก่งทีละแก่งเลย กี้มีกัดครับหลุด โดน โดน โดนจนได้ โดนจนได้ อันนี้ปล่อยลึกเลยครับปล่อยเหยื่อจมลึกๆครับกัดเลย ตัวเดิมเปล่าวะ ตัวที่มันกัดแล้วหลุดหรือเปล่าไม่รู้ ตัวที่สองมาแล้วครับไซส์กลางๆครับ ติดนิดเดียวเองนี่ติดตรงนี้ ติดแค่มุมปากครับ นี่ครับ ไซส์กำลังวิ่งเลยครับตัวนี้ไป
บางทีตีขวางก็ไม่กัดครับตีขวางเนี้ยมันก็ไม่กัด ผมก็ต้องเดินไปตรงกลางครับแล้วก็ตีเหยื่อไปแล้วก็ลากสวนน้ำมันถึงจะกัดนะครับผมก็ต้องเดินไปครับเดินไปตรงนู้นนะครับแล้วก็ตีใส่ร่องน้ำนู้นแล้วก็ลากย้อนกลับมาครับมันถึงจะกัด ถ้าตีขวางเนี้ยมันไม่ค่อยกัดไม่รู้ว่ามันหลบอยู่ข้างล่างหรือเปล่าร่องน้ำที่มันไหลดูครับแล้วก็ ตีตามไปแล้วก็ลากสวนมานะครับ ตีไปอย่างเงี้ยแล้วก็ปล่อยจมไปเลยครับปล่อยจมให้มันลึกๆหน่อยนะครับ เหยื่อมันก็จะจมลงพื้นลึกๆแล้วเราก็ลากมา ลากเลียบพื้นมาเลยครับ กีนาเป้โดนกัดตรงนู้นครับ ไม่กัดไม่โดนครับตัวใหญ่ด้วยนะ กัดตูมตูมเบลเลอร์เลยครับตรงนั้น โดนจนได้ครับโอ้โหโอ้โห มันอยู่ตรงนี้ครับ โอ้โหเคาะตั้งนาน โอ้โหไซส์สวยครับ โอ้โหยาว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  พอไมโครสปูลนะปล่อยตกไปตกไปตรงนี้ตั้งนานครับ กว่าจะกัด ที่มาไม่เคยได้ตัวนะครับ นี่ครับ นี่ ไซส์กลางๆครับไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่มาก ไม่ใหญ่ที่สุดเลยมั้งเนี่ยใหญ่ที่สุดในวันนี้ครับ นี่ครับ Micro Spoon 2.5 กรัมครับ ติดตรงนี้ครับหลุดยากแน่นอนครับ โอ้ออกแล้วครับโอ้โหกว่าจะออก แน่นบัก ไป ยังหมานอยู่ครับกับ Micro Spoon 2.5 กรัมครับตัวนี้ได้เรื่องเกียร์เคาะตรงนี้ครับน้ำมันลึก ผมก็ปล่อยจมลึกๆครับแล้วค่อยกอมาช้าๆครับกัดเลยหมายนี้สวยมากครับ เดี๋ยวลองดูนะหมายนี้ผมมาไม่เคยได้ตัวเลยครับนี่ได้ตัวครั้งแรกงงเลยครับเดี๋ยวลองดูตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้น้ำไหลเอื่อยๆแบบนี้ ก็ใช้ Micro Spoon ครับหย่อนลงไป ปล่อย ตัวเล็กครับ นี่อันนี้เปลี่ยนเป็น สีทองแล้วครับ Micro Spoon สีทองครับตัวนี้ใช้ 3.5 กรัม ตัวเล็ก กัดเฉยครับ นี่ครับ ตัวเล็ก ตีลงไปกัดเลยครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็น micro spool ยี่ห้อเดียวกันครับแต่เป็นสีทองอันนี้ 3.5 กรัมครับ ก็ขนาด น้ำหนักก็จะดีขึ้นมาหน่อย ตีไกลขึ้นครับตีง่ายขึ้น มาหมายใหม่ หายแล้ว ชิบหายแล้วนะเป้หมาตัวใหญ่ด้วย ว่าร็อตไวเลอร์แน่เลยกลับไปกลับทางนู้นก็แหละเดินลงไป ที่นี่จะเป็นที่ของเขาครับ ที่รีสอร์ทเขามาเดี๋ยวลองกันเลย ได้แล้วครับ ตัวน้อย ฟุบโอ้โหไม่น้อยเว้ย ไม่น้อยเว้ย ได้อยู่มันหลบอยู่ตรงนี้ครับข้างๆนี้ แกว่งไปแกว่งมากัดเลยติดนิดเดียวเอง ปล่อยครับ ไป เลย ไอ้นี่สีทอง 3.5 กรัม ไปเดี๋ยวเราเดินไปต่อนะครับ นู่นนะครับเดินไม่ได้มันก็จะลื่นหน่อยครับต้องเดินระวังนะ โดนแล้วครับ ใส่บอสครับตัวนี้แน่นอน อุ้ยมุดหินกัน โอ้แน่นอนนะตัวนี้ แน่นอนครับ เฮ้ยไม่ใหญ่เว้ย นึกว่าใหญ่ครับตอนแรก อุ้ยได้อยู่ได้อยู่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย แน่นอนจริงๆ micro spool 3.5 กรัมสีทองครับ เดี๋ยวหาทางขึ้นก่อน โอ้โห โอ้โห โอ้โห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  ยังไม่เหนื่อยครับ ไซบอส นี่หาทางขึ้นได้แล้ว โอ้โห ติดแค่มุมปากครับ ใส่บอสครับตัวนี้ติดตรงนี้ครับมุมปากนี้ไม่มีหลุดครับ หลุดแล้วง่ายมาก ไมโครสปูล 3.5 กรัมครับ ไซส์บอส ไอ้ตรงนี้ไม่รู้โดนอะไรเนี่ย น่าจะโดนหินครับเนี่ยไม่ได้เอาเครื่องชั่งมาผมว่าจะเอาเครื่องชั่งมาอยู่ เครื่อง
น่าจะสัก4 ขีด
ไม่รู้เหมือนกัน
แต่หัวมันใหญ่นะ
ไป
หัวมันใหญ่
แล้ว
ได้ตรงไหนครับ
นี่ไงได้ตรงนี้ มันจะมีทางเดินลงไปได้อีกนะนู่นนะครับ เอ้ย หลุดครับ เมื่อกี้ส่งเหยื่อเข้าไปในร่องนี้ครับ ลากเข้ามากัดเลยครับไม่รู้ตัวใหญ่หรือเปล่าครับแต่หลุด แต่ไซส์ตึงอยู่ครับ ลองใหม่ครับ ปล่อยจมลงไปลึกๆเลยครับแล้วก็กออยู่กออยู่ ถึงมันน้ำมันลึกครับ นี่ไงโดน อุ้ยหลุดอะไรวะเนี่ย โอ้ ปล่อยจมลึกๆเลย กอช้าครับ ไม่รู้จะเอาอีกหรือเปล่า อุ้ยโดนครับโดน อุ้ยหลุด อุ้ย อุ้ยเสียดาย แม่งขึ้นมากัดเห็นเลยครับ โอ้โหแล้วก็หลุด โอ้ เฮ้ยเสียเซลล์เลยครับ ไซส์ก็ ไซส์ไม่ใหญ่ครับไซส์น่าจะแหวนๆครับ เสียดายครับเดี๋ยวลองใหม่ครับมีอีกเปล่าโอ้มันอย่างเงี้ย3 รอบแล้วครับ สวยเลยน้ำแรงครับเขาเพิ่งปล่อยมาเมื่อเช้านี้ครับ โอ้น้ำเพียบเลยครับวันนี้ไอหมายคลิปที่แล้วนะที่ว่าน้ำมันไม่ค่อยเยอะนะวันนี้โอ้โหเขาปล่อยน้ำเพียบเลยครับ ตอนแรกว่าตอนเย็นว่าจะมาลองตีนะครับ เพราะว่าเห็นตอนเช้าน้ำมันก็ปกตินะครับ พอสายๆปุ๊บก็ปล่อย เนี่ยปล่อยอย่างนี้เลย เต็ม น้ำแรงเลยนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวลองหมายนี้เสร็จก็น่าจะกลับแล้วล่ะครับ มันไปหมายอื่นไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันเป็นเหมือนกันหมดเลย แล้วนี่ผมว่าจะกลับบ้านแล้วนะครับ ผมก็มาแวะดูนะครับ ปล่อยจากด้านบนลงมานะครับ เพื่อบรรเทาช่วงนี้ฝนมันไม่ค่อยตกครับ มันแล้งฝนนะครับ ฝนมันทิ้งช่วงนะครับ โอเคครับก็ เดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะครับ พอแล้วนะครับ ก็ได้ผลงานไปพอสมควรนะครับสำหรับทริปนี้นะขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิปผมจนถึงตอนนี้นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ